ข้อที่ 10 นะครับบอกว่า ถ้า A แทนเซตคำตอบของอสมการนี้นะฮะซึ่งเป็นอสมการลอการิทึมนะฮะ พอหา A ก็คือเป็นเซตคำตอบมาได้ละนะฮะถามว่า A เป็นสับเซตของช่วงใด นะฮะต่อไปนี้ ลักษณะการถามแบบนี้เนี่ยนะฮะมันดีตรงที่ว่า เดาไม่ได้ คือเราจะต้องไปหาคำตอบมาหาคำตอบมาไม่พอเรายังต้องเช็คอีกว่ามันเป็นสับเซตช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือสมมุติบางที่เนี่ยเขามีเทคนิคหาคำตรงคำตอบเลยรวดเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เพราะว่าต้องมาเช็คช่วงอีกใช่ไหมฮะ ทีนี้เราลองดูสังเกตโจทย์ดู อันนี้ log x ฐาน 3 แต่อันนี้ log x กำลัง 3 ฐาน1/3 อันนี้มันไปมาหาสู่กันได้ใช่ไหมฮะ ไปมาหาสู่กันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เพื่อให้ตัวแปรมันกระชับขึ้นนะฮะแทนที่จะมานั่งเขียน ล็อกยาวๆเราเปลี่ยนตัวแปรเป็นตัว a ให้มันสะดวกสบายก่อนนะฮะทีนี้จะให้ a แทนก้อนนี้ทั้งก้อนหรือจะให้ a แทนก้อนนี้ก้อนเดียวดี ถ้า a แทนก้อนนี้ก้อนเดียวลำบากนะฮะเพราะว่า ตัวนี้มันเล่นทั้งหมดยกกำลัง1/2อยู่อะแล้วมันยังลบ1อีกเพราะฉะนั้นตัดปัญหาให้ทั้งก้อนเป็น a ไปเลยนะฮะเราก็ให้ log x ฐาน3ลบ1เท่ากับ a เพราะฉะนั้นนะฮะเจ้าตัวนี้ ใช่ไหม log x กำลัง3ฐาน1/3โดยสมบัติของลอการิทึมนะฮะ3ตัวนี้ตกลงมาได้ใช่ไหม ก็เป็น3 log x 1/3มันก็คือ3กำลังลบ1ถูกปะ3กำลังลบ1สมบัติของลอการิทึมเลขชี้กำลังดึงออกไปมันไปเป็นตัวนี้นะฮะก็ได้อันนี้ ใครไม่ทันไปเช็คไปทวนลอการิทึมนะฮะ คือถ้าเป็นเลขชี้กำลังมันจะตกมาข้างหน้าได้นะฮะ3ตกมาอันนี้3กำลังลบ1เลขชี้กำลังของ3กำลังลบ1คือลบ1เพราะฉะนั้นก็มาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นเอาเปลี่ยนให้เป็น a ซิตัวนี้เปลี่ยนให้เป็น a เดี๋ยวจะได้ไปแก้อสมการแล้วนะฮะให้เป็นตัวแปร a ให้หมด อันนี้ คืออะไร ลบ3log x ฐาน3ก็คืออะไรย้ายไปสิ a บวก1อ๋อ log x ฐาน3คือ a บวก1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น a บวก1เพราะฉะนั้นสมการอสมการที่เราต้องแก้จริงๆนะฮะก็คือ2ตัวนี้กลายเป็น a ไปแล้วใช่ไหมก็เป็น a กำลัง1/2บวกกับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวนี้ ขออนุญาตกระจายไปเลยนะฮะก็จะกลายเป็นลบ 3a ลบ3บวก4มากกว่า0เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นอะไร 2a กำลัง1ส่วน2ลบ 3a บวก1มากกว่า0นะฮะ เราก็พยายามทำการ แยกตัวประกอบ นะฮะทำการแยกตัวประกอบทีนี้เวลาแยกตัวประกอบเนี่ยมันจะต้องมีเทอมหนึ่งยกกำลังสองอีกเทอมหนึ่งยกกำลังหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็มองเทอมนี้เป็นเทอมยกกำลังสองได้ นะฮะมองเทอมนี้เป็นเทอมยกกำลังหนึ่งได้ งงไหม ถ้างงเดี๋ยว เราเปลี่ยนก่อนละกันนะฮะคือจริงๆแล้วมันแยกได้เลยนะฮะแต่ถ้าไม่ชัดเนี่ย ขอเซตก่อน <coughs> ให้ b เป็น a กำลัง1ส่วน2เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้กลายเป็นอะไรฮะ <coughs> อันนี้มัน 2a กำลัง1ส่วน2ใช่ไหมแต่เราให้ a กำลัง1ส่วน2เป็นอะไรไปแล้วเป็น b ก็เป็น 2b ลบ3 a จับยกกำลัง2สิยกกำลัง2ทั้งสองข้าง b ก็จะกลายเป็นอะไร b กำลัง2ก็จะเท่ากับ a ใช่ไหมยกกำลัง2ทั้งสองข้าง b กำลัง2เท่ากับ a เพราะฉะนั้น a ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น b กำลัง2ได้ นะฮะแล้วก็บวก1มากกว่า0จะแก้อสมการแบบนี้นะฮะก็เหมือนกันแยกตัวประกอบใช่ไหมแต่ลบอยู่ข้างหน้าเทอมที่เป็นกำลังสองเราไม่ถนัดเอาลบคูณตลอดก่อนก็จะกลายเป็นอะไร 3b กำลังสองลบ 2b ลบ1อสมการกลับฝั่งน้อยกว่า0นะฮะแยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น 3b บวก1คูณ b ลบ1น้อยกว่า0นะฮะแทนค่ากลับ b ก็คือ a กำลัง1ส่วน2บวก1 a ก็คือ a กำลัง1ส่วน2แล้วก็ลบ1น้อยกว่า0นะฮะทีนี้ a กำลัง1ส่วน2 a คืออะไรa มันคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ a มันคือตัวนี้ ทีนี้ โจทย์กลับไปดูโจทย์ นี่คือ a กำลัง1ส่วน2ถูกปะ เพราะฉะนั้นนะฮะ a กำลัง1ส่วน2มันมีค่าทำไมฮะ เป็นบวก ถูกปะเป็นบวกนะฮะคือเขากล้ายกกำลัง1ส่วน2เนี่ยเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยต้องเป็นบวกแน่ๆ เพราะฉะนั้นในเมื่อ a กำลัง1ส่วน2เป็นบวกนะฮะเอา3มาคูณก็เป็นบวก เอาบวกไปบวกกัน1ยิ่งบวกใหญ่เทอมที่เป็นบวกเวลาแก้อสมการที่เป็น แก้สมการเนี่ยนะฮะตัดไปได้เลยไม่ต้องเอาไปคิดช่วงนะฮะตัดไปเลยเพราะมันเป็นบวกแน่ๆแต่เทอมนี้ไม่แน่ใจแฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าอะไร a กำลัง1ส่วน2ต้องน้อยกว่า1แต่เนื่องจาก1ก็เป็นบวก a กำลัง1ส่วน2ก็เป็นบวก เผอิญบวกด้วยกันนะฮะยกกำลัง2ได้คือปกติมันทำไม่ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้มันบวกทั้งคู่ยกกำลัง2ได้ก็จะกลายเป็น a ก็น้อยกว่า1 a น้อยกว่า1แปลว่าอะไรฮะ แทนค่ากลับสิ เราเซตให้ a คือตัวนี้ใช่ไหมแทนค่ากลับก็คือตัวนี้จะต้องน้อยกว่า1ก็คือ log x ฐาน3ลบ1ต้องน้อยกว่า1นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไร log x ฐาน3น้อยกว่า2คุณสมบัติของลอการิทึม x ต้องน้อยกว่าอะไร3ยกกำลัง2ก็คือ9เพราะฉะนั้นได้มาแล้วเงื่อนไขหนึ่งนะฮะว่า x ต้องน้อยกว่า9ทีนี้เวลาแก้สมการหรืออสมการที่เป็นล็อกระวังนะฮะเราต้องพึงระลึกเสมอนะฮะว่า คือไอ้กรณีนี้เนี่ย ตัวนี้จะต้องมากกว่า0ด้วยเพราะว่าถ้าตัวนี้ไม่มีค่ามากกว่า0เนี่ยมันเป็นลบมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะภายในรูทมันติดลบไม่ได้คือเราไม่สามารถจะหารากที่2ของจำนวนที่เป็นลบได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องมากกว่า2นะฮะเอ้ยมากกว่า0โทษทีตัวนี้ต้องมากกว่า0เพราะว่า log x ฐาน3ลบ1นะฮะต้องมากกว่า0ถ้ามันน้อยกว่า0มันยกกำลัง1ส่วน2ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ได้ว่าอะไรฮะ log x ฐาน3ก็ต้องมากกว่า1ก็แปลว่า x ก็ต้องทำไมฮะคุณสมบัติของ log ตึ๊บไปเป็น3กำลัง1 x ก็มากกว่า3อ๋อเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ x เนี่ยมี2อันนี้นะฮะก็คือ มากกว่า3แต่น้อยกว่า9ก็จะเป็นช่วงนี้นะฮะถามว่า a เป็นสับเซต ของช่วงใดต่อไปนี้ ตอนนี้รู้แล้วนะว่า a คือช่วงเปิด39นะฮะ a คือช่วงเปิด39ดูซิว่า39ไปอยู่ในไหน39ไปอยู่ในตัวเลือกที่4นะฮะเป็นสับเซตของตัวเลือกที่4เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่4